ค่ะ อันนี้เป็นพีชทั้งสองสีนะคะ พันธุ์เดียวกันแต่ว่าสีสีเหลืองนี่ห่อเอาไว้ด้วยถุงทึบแสง
ครับ พันธุ์เดียวกัน ครับ
แล้วก็สีแดงนี้ถูกแสง ก็เลยออกสีแดงสวยเชียวบอยเอ่อพีชนี่มีกี่สายพันธุ์คะ
ครับ ครับอ่าประเทศไทยโดยรวมๆแล้วมียี่สิบประมาณยี่สิบกว่าถึงยี่สิบแปดสายพันธุ์นะครับแต่
อ่า
ที่ปลูกกันหลักๆก็จะมีออบิกกับออนิแกน
แล้วอันนี้ต้นนี้คืออะไรคะ
ออบิก ต้นนี้คือออนิแกนครับออนิแกนเหมาะกับการปลูกเพื่อทานผลสดออบิก
ออบบิกอ่า อธิบายซิมันแตกต่างกันยังไงคะ
อ่าออบิกแตกต่างตั้งแต่ดอกดอกมันจะเป็นดอกที่ใหญ่กว่าพันธุ์พันธุ์อื่นๆเลยดอกจะใหญ่แล้วก็จะเป็นดอกที่ออกเต็มทั้งต้นเหมือนซากุระอันนี้คือดอกใช่จะสวยมากๆออนิแกนนี่ถ้าปลูกเป็นไม้ประดับนี่คือที่หนึ่งเลยสวยสุดๆแล้วก็
อ่า อ๋อ สวย สีชมพูใช่ไหมคะ
อ่าสีชมพูครับชมพูสวยแล้วครับแล้วพอผลเนี่ยผลมันก็จะเป็นลูกออกจากกลมๆสวยๆอย่างเงี้ยครับแต่รสชาติมันจะไม่หวานมากๆแล้วมันจะเปรี้ยวนำหน่อยๆจืดๆหน่อยแล้วกลิ่นมันจะอ่อนๆหน่อยครับ
อ๋อ อืม อ่านุ่มๆเนาะ
แต่ใช่ครับแต่ก็เหมาะกับอ่า
สว
สว
แล้วดอกสีชมพูเหมือนอ่าช่วงที่หน้าหนาวหน้านาทีถ่ายมั้ง
ใช่ครับเอ่อแล้วที่ถ่ายก็ถ่ายถ่ายออบิกเนี่ยแหละครับส่วนออนิแกนดอกมันจะเล็กๆเล็กมากแล้ว
อ๋อ อันนั้นเหรอ นาทีบอกว่าดอกท้อ
ใช่ครับดอกท้อ
เออ สวยงามมากเลย อ่า ณ ขณะนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ต้นพีชนะคะ ลูกค้า
มันก็จะเป็นสีเหลืองอร่ามเนี่ยครับ
อ๋อสีเหลืองสดเลยสวย
ครับ
กรอบนะกรอบนะ
กรอบครับกรอบ
แต่ถ้าหากว่าจริง ๆ แล้วเวลาเรา เวลาเรารับประทานจะเป็น เป็น เป็นนิ่มหน่อยนึงไหม
ใช่ครับนิ่มครับเพราะว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆแล้วก็ถ้าเราส่งช่วงลงบูนเนี่ยแล้วก็ไปกับรถบรรณวิทย์ก็คือเก็บวันนี้ส่งถึงพรุ่งนี้เช้ามันก็จะได้สภาพนี้ถ้าลูกค้ามาซื้อนะครับแต่
สภาพอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับแต่ว่าตัวนี้ถ้าไปปั่นเป็นน้ำอะรสชาติจะเป็นแบบสุดยอดมากๆคือ
อืม
ความเปรี้ยวหน่อยๆก็คือมันมันอยู่ในตัวมันเองหมดแล้วด้วยกลิ่นมันจะหอมมากๆด้วย
คุณเพียรว่าไง
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ ไม่เคยกินแบบนี้มาเลยในชีวิตไม่เคย
ไม่เคยกินเลยใช่ไหมครับ
อืมอืม
พีชนี่เป็นผลไม้ที่หายากประเทศไทยปลูกได้ยากมากๆเพราะว่าต้องอยู่บนพื้นที่ระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตรขึ้นเท่านั้นและอุณหภูมิต้องเย็นต่อเนื่องทั้งปีมันถึงจะออกดอกและติดผลได้
มันจะมีร่องๆเนาะมันจะมี
ลูกค้าคะ
ใช่
ลูกค้า
ร่อง
ครับมีร่อง
คะรอรับประทานนะคะ
ๆสังเกตลูกท้อเนี่ยจะ
ๆสวยสวย
อันนี้ที่ฉันมามาชิมจากสวนแล้วค่ะ สดๆเลยจากต้น สดๆจากต้นไม่ต้องล้าง
ซึ่งเนาะ
นะคะ
ก็
แล้วก็
อืมซื้อหอลงกามาก็
เดี๋ยวลูกค้ารอรับประทานที่พลังบุญนะคะ
ซื้อหอข้อเสียก็จะตก
อืม